สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้นะครับ นี่ไมโครโฟน Feelworld พี เอ็ม วัน นะครับ ก็เป็น Dynamic Microphone นะสำหรับผู้เริ่มต้นที่แบรนด์ Feelworld เนี่ยเขาส่งมาให้ผมลองเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลย เรามาดูที่กล่องก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่ากล่องค่อนข้างใหญ่เลยนะ จนเฟรมกล้องผมเนี่ยเกือบจะเก็บไม่มิดเลย ด้านหน้าก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ อันนี้ยี่ห้อ Feelworld พี เอ็ม วัน นะครับ เป็น Podcast Dynamic Microphone นะ ก็คือเป็นไมโครโฟนแบบ Dynamic ออกแบบมาเพื่อการใช้งานกับ Podcast โดยเฉพาะ อันนี้เขาก็ยกตัวอย่างการใช้งานมานะครับ Podcast บันทึกเสียง สตรีมมิ่ง เกมนะครับ ได้ครบเลย ฟีเจอร์เด่นๆอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะมีเป็นตัวเชื่อมต่อนะครับ ผ่านตัว USB-C connector ก็คือต่อ USB-C ได้ ต่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้นะสำหรับคนที่จะต่อออก interface ต่างๆนะครับ มีไฟ อาร์ จี บี ด้วย แล้วก็ปุ่ม mute นะ เป็นแบบ one key mute คือกดปุ๊บ mute ปั๊บ ไม่ต้องเข้าอะไรให้ยุ่งยากนะครับผม แล้วก็ตัว volume จะเป็น knob control นะครับ พิมพ์มันมันตกโดยตัว L หายไปตัวหนึ่งนะ ก็ต้องบอกว่าภายนอกไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่ มาดูของข้างในกันดีกว่า ก็ต้องบอกว่าจริงๆผมแกะไปแล้วรอบนึงนะ ของก็อาจจะไม่อยู่ในตำแหน่งที่ควรจะอยู่นะ ก็จะมีตัวไมค์ของเขานะครับเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาดูเต็มๆอีกทีนึงเนาะ มีสาย USB-C นะครับผมด้านนี้เป็น USB-C เอาไว้ต่อกับตัวไมค์นะ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็น สอง หัวแบบนี้ ด้านหนึ่งเป็น A ด้านหนึ่งเป็น C นะ คือเอาไว้ต่อเข้ากับอุปกรณ์ต่างๆเนาะ ก็แล้วแต่เลย อย่างคอมพิวเตอร์ USB A สะดวกดีนะครับ แต่ถ้าต่อเข้า Mac หรือว่าต่อเข้ามือถือก็จะใช้ตัวด้าน C ก็ได้นะครับผม ของผมจะเป็นรุ่นแบบมีขาแมงมุมนะครับเนี่ย อย่างเงี้ยฟึบเนี่ยครับผม ก็อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีขาสีเดียวกับไมค์เลย สีขาวเหมือนกันนะครับผม แล้วแล้วก็นี่ครับตัว clamp หนีบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เอาไว้หนีบกับโต๊ะกับอะไรได้นะ แล้วเขายังให้นี่มาด้วยตัวสายตัวที่เก็บสายไฟนะครับ ให้มาสองเส้นเลยเอาไว้เก็บตัวสายจะได้สะดวกสะดวกเนาะ อันนี้คือตัวไมค์นะครับ อันนี้ผมต่อไฟอยู่นะครับ จะได้เห็นงานดีไซน์ชัดๆนะครับ เวลาตัวไฟ อาร์ จี บี เขาติดนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะเลยนะ รู้สึกได้ถึงความแข็งแรงถึงความหนักนะครับ ผมนี่ก็เป็นขายืดลงได้นะครับ ข้างหน้านี้ก็ตัวไมค์ที่เป็น dynamic นะ มีฟองน้ำมาให้ฟองน้ำหนาเจ้าอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น knob ที่ไว้ปรับเสียงนะครับผม แล้วก็สองข้างอันนี้ที่เป็นตัวสกรูเอาไว้ไขเพื่อความแน่นนะ เวลาเราได้มุมปุ๊บเราก็ไขให้แน่น เขาจะได้ไม่บิดไปบิดมานะครับผม แล้วเดี๋ยวผมให้ดูไฟนะ อันนี้เจ๋งมากเลย คือไฟเขานอกจากเพื่อความสวยงามนะเขายังเป็นเอฟเฟกต์ในการใช้ให้ด้วย อันนี้นะครับก็จะเห็นว่าไฟมีแค่ขีดเดียวแบบนี้คือ gain ต่ำสุดนะ แล้วพอเพิ่มเพิ่ม gain เรื่อยๆนะเขาจะเห็นว่าไฟนะมันจะเริ่มเพิ่มเพิ่มหมุนรอบไปเรื่อยๆนะครับ จนไมค์ฝั่งจะเป็นสีแดง แล้วพอสุดก็คือวงครบรอบแบบนี้นะครับ ก็เจ๋งดีนะครับ สักพักปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนเป็น อาร์ จี บี เหมือนเดิมนะ อาร์ จี บี ก็จะเป็นแสงที่แบบค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดเนาะ อ่า แบบนี้ แล้วตรงนี้ที่ผมบอกว่าเป็นปุ่ม mute ที่แบบสัมผัสนะครับ เวลา mute ปุ๊บเขาก็จะกลายเป็นสีแดงแทน ให้เรารู้ว่าตอนนี้ mute อยู่ เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ ถ้า unmute ปุ๊บเขาก็จะกลายเป็น อาร์ จี บี เหมือนเดิม อันนี้เจ๋งมากๆเลยนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่ออยู่ด้านล่างนะครับ C ที่ผมต่ออยู่ มี เอ็กซ์ แอล อาร์ เนาะ แล้วก็มีตัวช่องหูฟังนะครับผม เดี๋ยวมาลองใช้งานจริงกัน อ่ะ อันนี้ผมก็เอาเจ้าไมค์ตัว Feelworld พี เอ็ม วัน ติดเข้ากับขาของเขาแล้วนะครับผม แล้วก็ที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงจากตัวไมค์ Feelworld พี เอ็ม วัน เลยนะครับ ก็จากที่ลองใช้งานมานะ เดี๋ยวมาเล่าๆให้ฟังจะได้ฟังเสียงกันไปด้วยนะ ก็เอาเรื่องเสียงก่อนที่ฟังมาเนี่ย ก็คือตัวเนี้ยอย่างแรกคือเขาเป็นรับเสียงเน้นข้างหน้าเนี่ย เป็นข้างหน้าปุ๊บอย่างเงี้ย อะไรที่เกิดข้างหลังเราจะมันจะถูกตัดออกไป แล้วก็อะไรที่เกิดห่างกับตัวเรามากๆ มันก็ถูกตัดออกไป เน้นเสียงพูดเราเป็นหลัก อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะลองเปิดทีวีที่อยู่ใกล้ๆผมนะตอนนี้ผมเปิดบอลแต่ว่าผมปิดเสียงเอาไว้นะครับ อ่ะ อันนี้ผมเปิดเสียงแล้วนะ ผมเห็นอยู่ว่าตัวกราฟเสียงตัวแบบพวก background มันเด้งขึ้นมานิดนึง แต่ไม่ได้มากนะ ก็ลองลองพิจารณาดูว่าเวลาเราใช้งานจริงแล้วมีคนทำเสียงนู่นนั่นนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับผมสำหรับตัว output ของเขาอันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะ คือมีทั้ง USB-C แล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ เลยนะครับผม คือแน่นอนครับสายสตรีมมิ่งอย่างผมที่ใช้กับคอมเป็นหลักเนี่ยมี USB-C นี่คือสะดวกมากๆ ผมต่อเข้าคอมปุ๊บได้เลย หรือว่าผมจะต่อเข้ามือถือปุ๊บก็ได้เลยเหมือนกัน แต่สำหรับเอาไปแบบอะไรที่มันมืออาชีพขึ้นเนาะ เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็สำคัญนะครับ พอมีปุ๊บมันก็ทำให้แบบว่ามีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากขึ้น คุณเป็นสายเริ่มต้นอย่างผมหรือใช้ในบ้าน USB-C มาก่อนแล้วถ้าในอนาคตเราจะต้องอัปเกรดอุปกรณ์ เราก็ยังสามารถใช้ตัวนี้ต่อได้นะครับ อันนี้คือดีนะครับผมสำหรับขาที่ให้มานะ ผมก็ต้องบอกนิดนึงว่าเรื่องคุณภาพความแข็งแรงอะไรเนี่ยโอเคเลย แต่ว่าขามันจะไม่ได้ยาวมากนะครับผม อันนี้ก็อาจจะต้องเรียกว่ายังไงดี คือใช้ระดับเริ่มต้นโอเคเลย แต่ถ้าคุณเริ่มอัปเกรดระบบตัวขาใหม่อาจจะอาจจะมาเกะกะแทนนะ เพราะว่ามันไม่ได้ยาวเท่าไหร่ มันความสูงมันก็น้อยเนาะ บางทีมันอาจจะพุ่งเข้ากล้อง อย่างอันเนี้ยผมจงใจให้มันเข้ากล้อง เพราะว่าเรากำลังโฆษณาไมค์เนาะ แต่ถ้าบางทีเราอยากจะเอาไมค์หลบจากกล้องเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับผมก็เรียกว่าเป็นขาสำหรับระดับเริ่มต้นแล้วกันนะครับ ก็ในอนาคตอาจจะต้องแบบอัปเกรดใช้ขาที่มันยาวขึ้นใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับผม อีกฟีเจอร์ที่ผมชอบคือตัวไฟวงแหวน อาร์ จี บี ของเขาเนี่ยครับ เพราะว่าเวลา mute ไมค์แล้วมันกลายเป็นสีแดงอย่างที่โชว์ไปก่อนอันนี้ อันนี้คือชอบมากเลยนะครับผม เพราะว่าต้องบอกว่าไมค์ตัวก่อนหน้านี้ผมใช้อะตัวไฟ mute มันอะเขาจะเป็นแบบหลอด แอล อี ดี สองสาม หลอดนะครับ เวลากดก็ แอล อี ดี เป็นสีแดง แล้วบางทีผมมองไม่เห็น ซึ่งผมเคยเกิดเหตุการณ์ผมอัดคลิปความยาวแบบ ยี่สิบ นาทีอะแล้วผม mute ไมค์ไว้ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบคลิปโดยที่ไม่รู้ตัว แต่พอมันเป็นไฟ อาร์ จี บี แบบเนี้ยที่เป็นวงเลยเนี่ย ผมชำเลืองมองที่ไมค์แป๊บเดียวผมรู้เลยว่ามันจะ mute หรือเปิดอยู่ เพราะว่าไฟมันใหญ่มองเห็นง่าย และไฟยังสะท้อนเข้ากับตัวไมค์อีกด้วยนะครับ ดังนั้นอันเนี้ยถ้าเผลอ mute เนี่ยเราเห็นแน่นอน อันเนี้ยคือช่วยได้มาก อันเนี้ยดี อันนี้ผมแบบเออเจ๋งชอบเลยครับสำหรับฟีเจอร์นี้สำหรับเรื่องเสียงนะที่ผมลองใช้ผมรู้สึกว่าเสียงมันจะออกโทนสว่างๆหน่อยนะครับผมอันนี้ผมว่าก็แล้วแต่ส่วนตัวผมผมโอเคกับเสียงของเขาสำหรับคนอื่นชอบไม่ชอบยังไงก็ลองฟังกันดูได้เนาะเพราะว่าที่ได้ยินอยู่นี่ผมก็ใช้เสียงจากไมค์ตัวนี้เลยนะครับสิ่งที่ผมอยากให้เขาแบบปรับปรุงนิดนึงสำหรับเจ้าตัว Feelworld พี เอ็ม วัน นะครับก็คือตัวเนี้ยเขาไม่มีซอฟต์แวร์อะไรมาเลยนะครับก็คือว่าที่เคยลองใช้ยี่ห้ออื่นเนี่ยบางทีเขามีซอฟต์แวร์มาให้ด้วยเราสามารถปรับตั้งค่านู่นนั่งนี่ปรับ อี คิว ปรับพวก Low Cut High Pass อะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมครับผมปรับ ทนเสียงปรับนู่นปรับนี่แต่ว่าปรับไฟ อาร์ จี บี ด้วยแหละ อันนี้ปรับอะไรไม่ได้เลยนะครับ ไฟ อาร์ จี บี ก็คือเขาเปลี่ยนของเขาไปเองนะครับ ไม่มีลูกเล่นอะไรเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งบางทีแบบบางทีเราอาจจะอยากแบบว่าสตูดิโอเราเป็นสีเหลือง เราอยากให้ไมค์เป็นสีเหลืองด้วยอะไรแบบนี้นะก็ทำไม่ได้นะครับผมก็นะครับก็เข้าใจได้ว่าจริงๆไมค์ยี่ห้อนี้ก็น่าจะค่อนข้างใหม่ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน อันนี้ต้องขอบคุณทาง Feelworld ที่ส่งมาให้ลองนะครับผมก็อันนี้ก็ถือว่าให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไมค์เอาไว้ stream นะครับ stream เกม stream YouTube Facebook อะไรก็แล้วแต่นะครับผมหรือว่าทำพอดแคสต์รวมถึงอยากจะทำอัดคลิปที่ต้องลงส่งลงเสียงเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็ลองไปดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์นะครับสำหรับสั่งซื้อไว้ที่ description คลิปนะครับไปกดดูกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ